จะช wow <tem> ุดรายอสวยๆแปรนเออาร์ด <th> ีไซนนะคะพิกัดอยู่ที่สี่แยกโรงพยาบาลยะลาค่ะหรือ้างโรงพยาบาลยะลานั่นเองค่ะว้าวด็กกระตนิีชุดรายอีนี่กตอละนู้นน่าจะเกะกะนม่รู้ไดไปกระโยชุดายยนั่นเราเปลี่ยนลีลาิ้าวนนตุบเ็งหูกองลากตลาเกยมาปุ๊บมาตายฟแล้วผัวชัาน้องอะว้มาปุ๊บปีตุลากินองเยอะอะ bao nhiêu thứ vậy vô sự chắc nó ghi, vọng mà sốt camen gọi đó là nó nó cái thứ bảy dah โอก็เจมกไงกัะกนอทีชกันชบเยอะิงเลก็พก็บเไปมาเลยบุกกาะแถ้วสุ้าูสค่ะวก็ชเอชุดนปล่กุติวกตดทน้วอุจะชเตมวนฟิตนีปกวฟิตวิตดีซีีแค่แค่นี่นด

สีเิลืองสีเขียวมาล้วสีเขียวเด็กทชมพูไ้แล้มาชมพูา่ไม่้โอ้แต่ยัไดชมพูชมพูชมพูนูเมล่ะเู้เจกระดากตาดอกเตกี้อ่านดาโงน่เด็กปนชมพูนี่เด็ชมพูนี่เด็กชมพูนี่เด็ก Ini Kena tak <imitation> ramai Nak boleh Tak <imitation> boleh tak ramai Ketak tak ketak Kalau tak lepas sini Mari tak ramai Seribu boleh Kena tak ramai Tak boleh tak apa Masuk Mari tak ramai Tak ramai Kena mari tak ramai Lepas Kota besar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  Kota ยาหยดแรกของเราของใขรก้อนของฉันคนเดียวค่ะเพราะฉันไม่มีคู่ได้ไหมแม่ได้ไหมมาด,อม,ด,นะดอมบ้านนะเกณอแม่เกเฑ์หอกอสีชมพูวานแบบเอ๊ปนจะชิลๆไปนะไป็นอนนี่สเกนี้ไม่เตหอแม่าบสม่อะเตฟว่าดมีจับอดเยลโลว์วดนี่แม่ มโอ้ตัดขนอกบลิมลาจุกยโยบายเหนียวซลาผมเจะแต่ตก็ตัดนกบลิมมุกอักขุยาบลิมตะตก็กรอักขุนี่ฮัลุกขด้อมอต้าเมต้าตะทุบไปกันตานะเด้อว้าวทุบไปนี่แม่แต่ตะกอโกงเลยแม่จะจับปอจากคนนี้ปอจากคนนี้ปอโมเลชียวชุว้าตัดขนบลิมเล่มปานละแม่โอ้มึงหัวขนะ นองมึนหู้เลยน้องไม่รู้เอาชุดไหนคะ่ยะเยอะแยะมากเลยจะให้ดูแบบเพื่อจะให้ดูแบบโบสายของโมฟังใครไปกุชวานโน่นิไปกุชวานโน่นินี่เป้ามอแหละน,นี่นะคะจะเป็นชุดผู้ชายแม่มีชุดนนเด็กด้วยนนนนเด็กมาบลินี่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 นนนนจะเป็นชุดเด็กเด็กเร็ budak bau anak ke budak Tina budak Jate aku tak ada no aku ada ada tu dulu lah ada tu dulu lah nak tak ada no ni macam macam ni Jate pedo Tina pedo ni ah Raya Bang cakap ถ้าเกิดว่ามาดูเสื้อนที่ร้านนะคะจะมีโปรโมชั่นถ้าเกิดว่าซื้อเสื้อผู้ชายหนึ่งชุดจ่ายราคาเต็มนะคะชิ้นที่2เสื้อผู้ชายนะคะจะลด200บาทค่ะนี่ไงว่าไงโปรโมชั่นนะส่วนไแม่แม่การุชเมยก็เมยกอสิแต่ถ้ากิดราหิ้วต้ยงาปก็เมยกอสลากไก่ต่อเดียวก็เมย์กอกไดก็เต้นะการุย่างก็สีชมพูนะปะกระย่าแต่พุเต้เหรถ้าผู้ชายหล่อๆสีชมพูดได้นี่จะให้ใ่ แต่ว hey, ่าอะไรหรอเฮ้ยตายจะติดตู้น้ากินก็ไมสองเยตั้งแคุ่ตตะจะเด็กช่วยงานจะไม่ส่งเงี้ยส่งหลาที่ไม่อดรู้โนี่พอโม่เลยปัญหาบริหารหนูเอยกระต่ายหนูช่วยงานจะเป็นหน้าอะไรพอปีนี้รู้ยังจะโอะไรหรออันนอออันนอตัดจบปัจเจเนตกวัว กสวยสวยแกรนเออาดีซ่า